สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนนะคะ รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงค่ะ ให้กับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 นะคะ พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจเนาะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกๆคนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้ เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนสุดท้ายของปีนะคะ ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเนาะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไหมรบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะ ไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของชาวราศีธนูลัคนาธนูได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่6ดาบนะคะ 3ไม้เท้าค่ะ ขออนุญาตเลื่อนกล้องนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ดูแบบสบายสบายสบายใจนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะคะ ไพ่ Strength ค่ะ The World นะคะ The Fool ค่ะ 6 ไม้เท้านะคะ ไพ่ Victory มาแล้วนะคะ ไพ่ของความสำเร็จนะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ ดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักนะคะ รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากใบแรกตำแหน่งตัวตนของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วยชาวราศีธนูลัคนาธนูตัวคุณเหมือนมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณ เขาเรียกว่าหลังจากในอดีตที่ผ่านมาที่คุณแบบว่าแบบรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ รอคอยสิ่งต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์ อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในเหตุการณ์ที่ รู้สึกว่าบีบคั้นอึดอัดนะคะเนาะ แล้วก็ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่ได้ถูกแก้ไขสักทีนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ตัวคุณจะเป็นคนพลิกนะคะ จะเป็นคนที่พลิกดวงชะตาด้วยมือของคุณเอง ด้วยความคิดของคุณเองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวคุณนะคะ มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้น มองโลกในแง่ดีหมายถึงไม่ใช่แบบว่า แบบเดินเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสาวน้อย เป็นหนุ่มน้อยที่แบบวิ่งเล่นบนภายในสวนลาเวนเดอร์อย่างนี้ไม่ใช่นะ แต่มันเป็นการมองโลกในแง่มุมที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้น เป็น positive มากยิ่งขึ้น และนะคะ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ สิ่งที่คุณติดค้าง หรือว่าสิ่งที่คุณติดขัดอยู่นะคะ คุณจะเปลี่ยนแปลงด้วยมือของคุณเองนะคะ คุณจะเริ่มต้นทำ แล้วก็จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตัวคุณอยากจะทำตามใจตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่การตามใจตัวเองนั้นไม่ใช่ตามใจโดยที่ไม่มีเหตุผลนะคะเนาะ แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันกำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะมาถึงนะคะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ มีได้ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ ถึง2ใบด้วยกันนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ใน ภายในเดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานนะคะ การงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่งานที่เป็นไพ่ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมา2ใบ ก็คือไพ่3ไม้เท้านะคะ กับไพ่6ไม้เท้านะคะ การงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีไพ่ The World เป็นไพ่ของการจบเนาะ บางคนอยู่ที่ทำงานเก่าที่ทำงานเดิมค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่มีการเลื่อนเงินเดือน ไม่มีการเลื่อนตำแหน่ง ไม่มีการปรับโบนัสหรืออะไรต่างๆให้นะคะ ตัวคุณเบื่อแล้วนะคะ เบื่อแล้ว เบื่อกับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เบื่อกับปัญหาต่างๆที่เหมือนกับเขาให้ความหวังคุณนะคะ แบบว่าอยู่ก่อนนะ เดี๋ยวจะปรับเงินเดือนให้ เดี๋ยวจะแบบว่าทำอะไรให้ จะปรับเงินเดือน จะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะโปรโมทงานให้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็ไม่ทำนะคะ คือคุณก็ไม่ได้ตามที่เขาพูดตามที่หวังสักทีนะคะ ตัวคุณมีโอกาสนะคะที่จะ ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะโยกย้ายนะคะ ถามว่ามีหน้าไพ่ของการเดินทางมาใช่นะคะมีหน้าไพ่ของการเดินทางการโยกย้ายนะคะหรือบางคนนะคะทำงานประจำอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์นะคะมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณเนี่ยนะคะจะทำตามใจฝันนะคะบางคนเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้วนะคะก็อยากที่จะมีธุรกิจส่วนตัวนี่นะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันที่จะริเริ่มทำธุรกิจนะคะริเริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองที่จะอยากทำนั่นเองนะคะบางคนผันตัวออกมานะคะมาเป็นเขาเรียกว่านักทำนายนักโหราศาสตร์หมอดูนะคะนะ นักอ่านไพ่ยิปซีนะคะเนาะใช้เซนส์ใช้จิตสติปัญญาของตัวเองนำทางก็มีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะคนที่ว่างงานอยู่สำหรับคนที่ว่างงานแล้วนะคะ หางานใหม่นะคะถามว่ามีเกณฑ์โอกาสจะได้งานไหมนะคะก็มีเกณฑ์โอกาสที่จะได้นะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพราะว่า งานที่คุณจะได้ค่ะมีคู่แข่งนะคะคุณต้องสู้นะคะคุณต้องพยายาม present นะคะความเป็นตัวตนของคุณนะคะความเหมาะสมในหน้าที่การงานนั้นๆด้วยนะคะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะถามว่า กิจการงานของคุณดีไหมนะคะก็ยังเป็นไปได้เรื่อยๆแต่ว่ามีปัญหาจุกจิกใจนิดหน่อยในเรื่องราวของบริวารนะคะเรื่องราวของลูกน้องนะคะที่แบบว่าก็เข้าใจว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วทุกคนต่างเหนื่อยมาทั้งปีแล้วอะไรประมาณนี้นะคะรวมถึงตัวคุณด้วยแต่ว่าลูกน้องของคุณนะเหมือนกับว่า เหนื่อยแล้วอยากจะพักแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะบวกกับว่ามีวันหยุดเยอะอะไรประมาณนี้เลยทำให้ตัว บริวารหรือว่าลูกน้องเองค่ะเลาะแหละไปบ้างอะไรบ้างนะคะก็คุณก็ต้องแต่ว่าคุณยังสามารถที่จะเอาอยู่นะคะดูแลนะคะแล้วก็ เขาก็เชื่อฟังคุณอยู่แต่แค่ว่าช่วงนี้หละหลวมไปหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของการงานธุรกิจของคุณสามารถไปได้เรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคบ้างนะคะจุกจิกกวนใจบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังประคับประคองธุรกิจของคุณไปได้นะคะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะการเงินไพ่เหรียญที่เป็นไพ่เงินเนี่ยไม่มีขึ้นมาเลยแต่ไม่รู้สึกว่าการเงินของคุณนะคะสามารถที่จะประคับประคองนะคะ ปัญหามีนะคะแต่ว่า ไม่ได้เป็นปัญหาที่ร้ายแรงนะคะเป็นปัญหาที่คุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ระมัดระวังนะคะสิ่งที่เขาเรียกว่า การเงินจะหมดไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหมดไปกับเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆนะคะหมดไปกับของสวยงามเครื่องประดับของมันต้องมีอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าสนองกิเลสตัณหาตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะมีจ่ายแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะการงานไปแล้วการเงินไปแล้วค่ะสุขภาพนะคะสุขภาพของชาวราศีธนูลัคนาธนูให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์นะคะมีไพ่ของอารมณ์ขึ้นมานะคะบางครั้งบางทีรู้สึกแบบหงุดหงิดนะคะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกแบบว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะก็จะแสดงออกทางคำพูดทางสีหน้าแววตาหรือว่าการกระทำอะไรต่างๆตรงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์คำพูดไปด้วยนะคะ สำหรับนะคะคนที่เป็นผู้หญิงเนาะในช่วงนี้นะคะระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์เช่นเดียวกันโดยเฉพาะผู้หญิงนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายไม่ได้เป็นไบโพล่านะคะแต่เพียงแต่ว่าอารมณ์ของคุณจะไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยจะสงบสติอารมณ์สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะขึ้นง่ายอะไรประมาณนี้แหละนะหมายถึงอารมณ์ขึ้นง่ายหมายถึงหงุดหงิดง่ายอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะก็ ทำใจให้สบายนะคะเนาะตรงนี้นะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากระบบไหลเวียนโลหิตนะคะความดันโลหิตนะคะเนาะ ความดันต่ำความดันสูงก็ตามนะคะในเรื่องราวของอารมณ์ก็เกี่ยวข้องด้วยนะคะตรงนี้นะ การงานการเงินสุขภาพไปแล้วนะคะในเรื่องราวของโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวราศีธนูลัคนาธนูโชคลาภลาภลอยไม่มีเลยนะคะไม่ต้องเสี่ยงโชคใดๆนะคะ สำหรับการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะให้สวดมนต์นะคะสำหรับใครที่เขาเรียกว่า นับถือเทพนะคะหรือว่าพระแม่นะคะไม่ว่าจะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะพระแม่รัศมีพระแม่อุมาเทวีพระแม่ปาราวตีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือที่เป็นเพศหญิงนะคะไหว้บูชานะคะสวดมนต์นะคะ ถวายนะคะเป็นบุญบารมีให้แก่ท่านนะคะท่านจะปกป้องคุ้มครองนะคะแล้วก็ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยราบรื่นนะคะไม่มีอุปสรรคใดๆถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตามคุณก็จะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ได้นะคะเนาะแล้วก็นอกจากการสวดมนต์นะคะสร้างบุญสร้างบารมีแล้วนะคะทุกครั้งที่สวดมนต์หรือว่าถวายสังฆทานหรือถวายน้ำหรืออะไรก็ตามนะคะก็ต้องกรวดน้ำทุกครั้งด้วยนะคะตรงนี้นะ การงานการเงินสุขภาพนะคะโชคลาภการทำบุญเสริมดวงไปแล้วในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวมาจะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะส่วนตรงนี้เดี๋ยวมาจะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคนรักสำหรับความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูสำหรับคนโสดนะคนโสดถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครไหมมีเช่นเดียวกันแต่ว่า คนที่เข้ามานั้นนะคะยังไม่จริงจังนะคะยังไม่มีสถานะใดๆก็อาจจะเข้ามาทำความรู้จักกันเท่านั้นนะคะสำหรับนะคะคนที่รอคนรักเก่ากลับมามีเกณฑ์โอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมานะคะแต่ว่ากลับมาเนี่ยก็ต้องมีการปรับนะคะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีการปรับนิสัยมีการปรับจูนเข้าหากันนะคะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับคนที่ โสดแต่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนนี้ก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถามว่ายังคบกันอยู่ไหมก็ยังคบกันอยู่เรื่อยๆไปนะคะสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วนะคะหรือแต่งงานแล้วนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะความใจร้อนนะคะอาจจะมีปากเสียงกันเพราะว่าอารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์หงุดหงิดง่ายใจร้อนนะคะระแวงคู่นะคะบางคนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะก็จะเขาเรียกว่า ด้วยความที่ความห่างไกลมันเข้ามาเป็นอุปสรรคด้วยอะค่ะนะคะแล้วก็ ระยะทางเวลาต่างๆมันไม่พอดีกันก็อาจจะทำให้ คุณและคู่ของคุณเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดนะคะมีปากเสียงนะคะหรือว่ามีทัศนคติที่ไม่ตรงกันนั่นเองนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์คำพูดนะแต่ณที่นี้ตามหน้าไพ่ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกลากันนะคะก็ยังคบกันไปได้แต่แค่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็อารมณ์เท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักรักสามเศร้ารักเราสองสามคนรักที่เป็นความลับนะคะในเดือนนี้ก็ยังเป็นความลับอยู่ยังเปิดเผยไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ